สวัสดีครับนักเรียนชั้นป .2 นะครับ วันนี้นะครับเราก็มาพบกับครูอีกแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นวิดีโอย้อนหลังนะครับสำหรับคนที่มาเรียนไม่ทันนะครับ วันนี้นะครับก็จะให้เปิดไปที่หน้า 61 นะครับในหนังสือแบบเรียนพื้นฐานนะครับ หน้า 61 นะครับ ก็นะครับเป็นเรื่องการใช้จำนวนเส้นครับ นะครับไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ ก็มาเริ่มกันเลยครับ ข้อ 2.1 ครับ เรื่องการหาผลบวกโดยใช้จำนวนเส้นครับ 33บวก10 33บวก10ครับ33บวก10วิธีการนะครับเริ่มต้นนะครับ เราจะเริ่มต้นที่ 33 เลยครับ ดูครับ มันมีจำนวนเลขให้นะครับ เนี่ย0ไป 5 5ไป 10 10ไป 15 15ไป 20 20ไป 25 25ไป 30นะครับ เป็นนะครับหลักทีละ5นะครับ หลักทีละ5แบบนี้นะครับ ส่วนนะครับนะก่อนมาถึง5ก็มี 1 2 3 4 5นะครับ ก็มีอยู่5ก็มีอยู่แล้ว5เส้นนะครับ แล้วก็ไปอีก 6 7 8 9 10นะครับ เห็นไหมครับ ทุกเส้นมีนะครับอ่ะเรานี้มาดูที่30นะครับ เส้นที่30นะครับ นับต่อไปอีก 1 2 3 30บวกไปอีก3ก็เป็น33 33บวกไป10ครับตรงนี้เราอยู่ที่33นะครับ บวกไป10ครับ นับไปทีเส้นครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10นะครับ43นะครับ จาก33บวกไป10ก็คือ43นะครับ เพราะฉะนั้นเริ่มจาก0แล้วไป33แล้วไปต่ออีก10ได้43ครับไม่งงนะครับ ก็คือเห็นไหมครับเนี่ยจาก0เลยข้ามไปเลยไปที่33ครับนะเพื่อจะได้นับอย่างรวดเร็วนะครับ แล้วก็มานับอีกทีตอนที่34 35 36 37 38 39 40 41 42 43ครับอ่ะโอเคนะครับ อาจเขียนแสดงการหาผลบวกได้นะครับ โดยเริ่มจาก33ดังนี้ครับเริ่มที่33นะครับ33บวกไป10ครับนะนับไปเลย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ก็เขียนโยงลงไปอย่างนี้เลยนะครับ ไปที่43เมื่อจาก33แล้วไปต่ออีก10ก็คือได้43ครับ ดังนั้น33บวก10ก็เลยเป็น43ครับ โอเคนะครับ ใครไม่ทันหยุด stop วิดีโอได้นะครับโอเคครับ33บวก15ครับ ทีนี้มาดูครับ 33บวก15นะครับ15เนี่ย15ในตัวของมันเองมี10นะครับ15ในตัวของมันเองมี10แล้วก็5ครับ10กับ5บวกกันเป็น15ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้า15แยกออกมาเป็น2ส่วนก็คือเป็น10แล้วก็5โอเคนะครับ33บวก15ครับเริ่มที่33เหมือนเดิมครับ33บวกไป10ก่อนครับ นะเขาบอกว่า33แล้วไปต่ออีก10ครับ33บวกไป10 33บวก10ก็คือ43ถูกไหมครับโยงเส้นมาเห็นไหม จาก43บวกไปอีก5ครับก็นับไป1 2 3 4 5เพราะฉะนั้นคำตอบมันจะได้อยู่ที่48ดังนั้นครับ33บวก15ก็เลยเป็น48ครับ เราต้องแยกนะครับแยกอย่างเงี้ย แยกอย่างเงี้ยนะครับจะมาบวก15ทีเดียวไม่ได้นะครับต้องบวกแยกมาเป็น10แล้วก็5ครับนี่ครับ33แยกไป10ก่อนนะครับ33ไป10ก็ได้43 43ไปอีก5ครับก็ได้เป็น48โอเคนะครับ อ่ะนะครับมาต่อครับ14บวก36ผู้หญิงคนนี้ครับเด็กผู้หญิงคนนี้บอกว่า เราต้องเริ่มจากจำนวนที่มากกว่า จะได้คำตอบที่เร็วกว่าถูกต้องครับ ถ้าเราเริ่มจากจำนวนที่มากกว่าจะได้คำตอบที่เร็วกว่าเราเริ่มจาก36ครับ36มากกว่า14ถูกไหมครับ36มากกว่า14เราไปเริ่มที่36ครับ เหมือนเดิมครับ14แยกออกมาเป็น2ส่วนก็คือ10และก็4เราจะเริ่มนับจาก10ก่อนครับ36ไป10ครับ เป็น46ถูกต้องครับ46 46ไปอีก4ครับนะเป็น1 47 48 49 50เพราะฉะนั้นคำตอบของเราจะได้ที่50ครับ โอเคนะครับ27บวก22ใครมากกว่ากันครับ27ถูกไหมครับ27บวก22 27เริ่มนี่ครับ บวกไป10ก่อนถูกไหมครับบวกไป10ก่อนอย่างที่เคยมา เป็น37 37บวกไปอีก10เป็น47นะครับตอนนี้เราบวกไปแล้ว10 10เป็น20แล้วใช่ไหมครับเหลืออีกเท่าไหร่ เหลืออีก2ก็เป็น48 49เพราะฉะนั้นคำตอบคือ49ครับเริ่มจาก27ครับแล้วไปต่ออีก10แล้วก็ไปอีก10ครับ สุดท้ายอีก2ครับก็เลยได้49นั่นเอง เราจะเริ่มไปเป็น10แล้วก็10นะครับ โอเคทีนี้มาดูโจทย์49บวก15 49กับ15ใครเยอะกว่ากัน 49 นั่นเองครับ เริ่มที่ 49 บวกไป 10 ครับ 49 บวกไป 10 ก็เป็น 59 59 บวกไปอีก 5 ครับ 61 62 63 64 6พูดผิดครับ 60 61 62 63 64 บวกไปอีก 5 ก็ได้ 64 ครับ เริ่มจาก ทีนี้มาเขียนคำตอบครับ เริ่มจาก 49 แล้วไปต่ออีก 10 บวกอีก 5 คำตอบก็คือ 64 ครับ โอเคไหมครับ ทีนี้มาดูต่อครับ 21 บวก 23 ใครเยอะกว่ากัน 23 ถูกไหมครับ 23 บวกไปอีก 21 ครับ บวกไปก่อนเลย 10 ครับ 23 บวกไป 10 ก็คือ 33 33 บวกไป 10 ก็คือ 43 แล้วบวกอีก 1 ครับ เป็น 44 คำตอบคือ 44 ครับ เริ่มจาก 23 ไปต่ออีก 10 แล้วก็ไปต่ออีก 10 แล้วก็ไปต่ออีก 1 คำตอบคือ 44 44 ถูกต้องครับ ใครไม่ทันสต็อป แล้วเขียนตามได้นะครับ โอเคไปต่อครับ 50 บวก 25 แน่นอนครับ 50 มากกว่า บวกไปถึง 25 เลยนะครับ บวกครั้งแรกบวก 10 ครับ 50 บวก 10 เป็น 60 60 บวก 10 เป็น 70 บวกอีก 5 ครับ 1 2 3 4 5 เป็น 75 ถูกไหมครับ คำตอบของเราก็คือ 75 ครับ นะเพราะว่าบวก 25 เนาะ เริ่มที่ 50 ไปต่ออีก 10 ไปต่ออีก 10 ไปต่ออีก 5 ก็เป็น 75 ครับ โอเคนะครับ สามารถสต็อปดูได้นะครับ โอเคครับ ไปต่อครับ สุดท้ายครับ 25 บวก 11 25 กับ 11 ใครเยอะกว่ากัน 25 เยอะกว่า 25 บวก 11 บวกไปก่อนครับ 10 25 บวก 10 เป็น 35 35 บวกไปอีก 1 36 คำตอบคือ 36 เริ่มจาก 25 ครับ ไปต่อที่ 10 แล้วก็บวกไปอีก 1 เพราะเราบวกทั้งหมด 11 ถูกไหมครับ คำตอบก็คือ 36 23กับ40 40มากกว่า บวกไปทั้งหมด23อ้าวบวกไปก่อนครั้งแรก10 40บวกไป10ก็คือ50 50บวกไป10ก็คือ60 60บวกไปอีก3คือ1 2 3คำตอบคือ63ครับ เริ่มจาก40บวกไป10บวกไป10บวกไป3ก็คือ23ถูกไหมครับ23บวก40เป็น63ครับ โอเคครับ ก็นะครับในชั่วโมงนี้นะครับก็ มีเท่านี้นะครับสำหรับใครไม่ทันนะครับก็สามารถที่จะ กดนะครับ stop ดูได้นะครับ stop ดูได้นะครับ โอเคครับก็สำหรับชั่วโมงนี้นะครับก็ จบนะครับการสอนเพียงเท่านี้นะครับใครไม่ทันสามารถ stop ดูย้อนหลังได้นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ